ตัวอย่างสุดท้ายก่อนเป็นการบ้านนะครับ เราจะไม่ไปถึง repeat quadratic factor นะครับ เพราะว่ามันจะยุ่งยากเกินไปแค่เอาแค่ตัวอย่างที่เป็น repeat linear เนี่ยก็แล้วแล้วผสมกับ quadratic ด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างจะโชว์วิธีทำได้ครบทุกแบบแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวในการบ้านเราก็จะไม่ไปถึงเคสสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครถ้าใครสนใจสามารถศึกษาเพิ่มเองได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในวิชาที่เราจะได้เรียนต่อไปนะฮะแม้แต่ โอ ดี อี ก็ยังไม่น่าจะได้เจอเท่าไหร่เทคนิคเคสเคสที่ สี่ ของเทคนิคนี้นะครับ ก็กระบวนการยังเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนของการแก้ปัญหาจะมันจะยืดยาวขึ้นพอสมควรนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ยาวแน่นอน เริ่มต้นจากเลือกฟอร์มนะครับ ก็จะพบว่ามีก้อนนี้ซึ่งเป็น repeat linear repeated linear แล้วก็อันนี้เป็น quadratic ถามว่าเข้าเคสไหนมันผสมกันนะครับ มันเป็นมันเป็นตรงเนี้ยเป็นเป็น distinct quadratic ก็คือ quadratic ไม่ซ้ำแต่ว่าพจน์ที่เป็น linear เนี่ยซ้ำดังนั้นจะบอกว่าเข้าเคสไหนจะจะตอบยากหนึ่งไม่สองก็สามมันเข้าทั้งคู่นะครับ ก็จะต้องใช้รูปแบบที่ผสมกันนะครับ ระหว่างสองกรณีนั้นนะฮะก็จะได้ฟอร์มที่เป็นเดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนนะฮะพจน์ตัวตัวหารตัวแรกเป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ตัวหารอีกตัวหนึ่งเป็น x ยกกำลังสองก่อนแล้วค่อยมาบวกหนึ่งอ่าสังเกตความต่างให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะงงเวลาเขียนว่าอันไหนเป็นอันไหน อันนึงเนี่ยกำลังสองอยู่ข้างนอกวงเล็บนะครับ x บวกหนึ่งแล้วทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยตัวนี้มันเป็น x บวกหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทั้งหมดยกกำลังสองมันมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งก็จัดรูปไม่ได้แล้วก็จะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งแบบนี้เฉยๆนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องเลือกฟอร์มที่เอามาจัดการ repeated linear ก่อนนะฮะก็จะต้องไล่เลขชี้กำลังขึ้นใช่ไหมครับ เป็น x บวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็น x บวกหนึ่งเหมือนเดิมแต่ยกกำลังสองนะฮะก็คือไล่เริ่มตั้งแต่กำลังหนึ่งแล้วก็พจน์ที่สามเป็นพจน์ที่เป็น quadratic ก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งอ่ะอะไรที่ตัวหารเป็นดีกรีหนึ่งนะครับ ข้างบนต้องเป็นค่าคงที่ พจน์นี้จริงๆตัวหารก็ยังเป็นดีกรีหนึ่งแค่มันซ้ำกันสองตัวก็ยังมีตัวเศษเป็นค่าคงที่เหมือนกัน พจน์ที่สามนะครับเป็น quadratic เราถึงจะเริ่มมีตัวแปรที่ตรงนี้ก็จะได้ cx บวก d นะครับบางคนอาจจะไล่ลำดับต่างไปอย่างนี้ก็ได้บางคนอาจจะชอบ เอา quadratic ขึ้นก่อนก็แล้วแต่นะฮะ ผมชอบเรียงแบบนี้เพราะว่าความยากมันมักจะค่อยๆไล่ลำดับไป linear จะง่ายกว่า quadratic ก็ก็จะชอบทำพจน์ที่ง่ายก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน ถัดมาเอา x นำ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ไปคูณตลอดนะฮะ คูณตลอดสมการ ทางซ้ายก็จะ ไม่มีตัวส่วนอีกต่อไปแล้วนะเป็น x กำลังสองบวกห้าเลย อ่ะทีนี้ ต้องตั้งหลักให้ดีนะครับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ก็แปลว่ามี x บวกหนึ่งอยู่สองตัวแล้วก็มี x กำลังสองบวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งแปลว่ามีสามวงเล็บนะครับจริงๆแล้ว พอเราจะไปตัดกับตัวส่วนของแต่ละพจน์เนี่ย คู่แรกเอานี้มาตัดกันนะฮะ ก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งมันตัดกันไปตัวหนึ่ง ก็จะยังเหลือ x บวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับข้างบนมี a อยู่ ก็จะเหลือ x บวกหนึ่ง หนึ่งวงเล็บ แล้วก็เหลือ x กำลังสองบวกหนึ่ง หนึ่งวงเล็บ แบบนี้ ความซับซ้อนของข้อประมาณนี้คือว่าเดี๋ยวบางทีมันก็ตัดกันไปวงเล็บเดียวเดี๋ยวบางทีมันก็ตัดกันสองวงเล็บ นะดังนั้นต้อง ต้องมีสมาธิประมาณหนึ่ง b นี่มีตัวส่วนเป็น x บวกหนึ่งกำลังสองนะครับ x บวกหนึ่งกำลังสองก็คืออันนี้ดังนั้นตัวที่เหลือมาคูณกับ b ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่ง อีกก้อนหนึ่ง cx บวก d cx บวก d หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งอยู่เป็นพจน์ quadratic ดังนั้นตัวที่จะมาตัดกับมันก็คืออันนี้ นะครับเหลือ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองมันจะเหลือ x บวกหนึ่งบ้าง x บวกหนึ่งกำลังสองบ้าง x กำลังสองบวกหนึ่งบ้าง ปนกันแล้วถ้าเราอ่านเร็วๆเราจะรู้สึกว่ามันไม่เห็นต่างกันเลย <laughs> จริงๆมันต่างกันทุกตัวเลยนะฮะ พจน์แรกนี่มีสองวงเล็บคูณเนี่ยเพราะว่ามันตัดกันไป แค่ตัวเดียวอันนี้ก็มีเหลือสองวงเล็บนะครับเหลือติดกำลังสองอยู่ อันนี้เหลือวงเล็บเดียว เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับทีนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้าง ผมยัง ชอบเริ่มต้นโดยวิธีการแทนค่าอยู่ดีเพราะรู้สึกว่ายังไงถึง มันอาจจะคิดเลขยาวหน่อยแต่ว่า ก็สะดวกกว่าการตั้งสมระบบสมการเชิงเส้นนะครับ เราก็จะลองแทนค่า เริ่มต้นด้วย ตัวที่คิดว่าจะทำให้บางวงเล็บเป็นศูนย์ได้นะครับ วงเล็บไหนมีสิทธิ์จะเป็นศูนย์ได้บ้าง ก็จะเป็นนี้ เดี๋ยวลบเกินไป เดี๋ยวมันกลายเป็น <laughs> จากบวกเป็นลบเฉยเลย x บวกหนึ่งสามารถเป็นศูนย์ได้นะครับ x บวกหนึ่งตรงนี้สามารถเป็นศูนย์ได้ x กำลังสองบวกหนึ่งไม่สามารถจะเป็นศูนย์ได้นะฮะตรงนี้ยังไงก็ยังไงก็ไม่หายไปดังนั้น เดี๋ยวเตรียมใจรอรับไว้ได้เลยว่า b จะต้องยังอยู่เสมอในทุกทุกทุกพจน์นะครับ โอเค ลองแทนค่าพจน์ที่สามารถจะหายไปได้ก่อนนะฮะ x บวกหนึ่งสามารถจะหายไปได้เมื่อ x เป็น ลบหนึ่งใช่ไหมครับลบหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้ศูนย์ ดังนั้นเราลองแทนค่า x เท่ากับลบหนึ่งลงไปใน ทั้งหมดทั้งบรรทัดนะครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายจะได้หนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วบวกห้าได้หก นะฮะ พจน์ที่ติด x บวกหนึ่งทั้งหมดจะหายไปเรียบเลยนะครับทั้ง a และ c และ d ดังนั้นก็จะเหลือ b เท่านั้น b ก็จะถูกบวกกับ ลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วบวกหนึ่ง ได้ สองก็จะเป็น สองบี เออง่ายดีฮะ ดังนั้น b ก็จะได้สามนะครับหกเท่ากับ สองบี สองบี เท่ากับ หกบี เท่ากับสาม ถัดมา มันจะไม่มีเลขตัวไหนที่แทนค่าแล้วไปตัดได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันมี x บวกหนึ่งแค่ชนิดเดียว <laughs> ที่สามารถจะจะช่วยให้ตัวแปรเราหายไปได้ถัดมาลองแทนค่า x เท่ากับอะไรดี ศูนย์ละกันเป็นเลขที่คิดเลขง่ายนะครับพอแทนศูนย์ลงไป x ทุกตัวจะหายหมดเหลือแต่พจน์ที่เป็นตัวเลขเปล่าๆนะครับ ทางซ้ายเหลือห้า ทางขวาเหลือ อ่าต้องคิดเลขนิดนึง พอ x เป็นศูนย์วงเล็บวงเล็บนี้จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง c บวก d แล้วก็หนึ่งเหมือนกัน ก็จะเหลือ หนึ่ง a นะครับ หนึ่ง b แล้วก็ อ่าไม่ใช่สิ ถ้า x เป็นศูนย์ c จะหายไปด้วยนะครับอ่าได้ได้ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง c จะหายไป ตัวนี้ก็จะเหลือ d อย่างเดียว ของที่เหลือก็จะคือ a บวก b บวก d นะครับ c ไม่มี แล้ว b เป็นสาม ใช่ไหมครับ b เป็นสาม ดังนั้น a บวก d ก็จะเท่ากับห้าลบสามเหลือสองแบบนี้ a บวก d เท่ากับสองนะครับ a บวก d เท่ากับสองนะครับ สุดแค่นี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลอื่นกับตัวแปร a และ d ก็ต้องลองแทนค่าตัวอื่นไปอีกไปเรื่อยๆนะครับ ลองแทนค่าเลขอะไรดีถึงจะง่าย เราเอา หนึ่งแล้วกัน หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งนะครับ หวังว่าจะง่าย ทางซ้ายก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกห้าได้หก ตัวอื่นๆ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ต้องเริ่มคิดเลขเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง x บวกหนึ่งได้สอง x กำลังสองบวกหนึ่งก็ได้สอง x กำลังสองบวกหนึ่งได้สอง สี่ x บวก d เหลือ c บวก d เฉยๆ เพราะว่า x เป็นหนึ่ง x กำลัง x บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ในวงเล็บได้สองเฉยๆกำลังสองอีกทีได้สี่ นะครับ สุดท้ายเหลืออะไร อะไรคูณกับ a บ้าง มี a คูณสองคูณสองได้ สี่ เอ b เหลืออ่ามี สอง บี นะครับ แล้วก็ สี่ คูณกับ c บวก d ก็เป็น สี่ c บวก สี่ ดี อยู่ครบเลยนะฮะ พอแทน x เป็นหนึ่งไม่สามารถจะตัดอะไรหายไปได้เลยสักตัวเดียว เมื่อกี้ x เป็นศูนย์ยังพอทำให้ c หายไปนะครับ อ่าแต่เราเราไม่กลัวนะฮะ เรามีข้อมูลตัวเลขอยู่แล้วบางตัวเช่น b เป็นสาม แล้วก็ a บวก d เป็นสอง ถึงจะยังไม่รู้ว่า a คืออะไร d คืออะไร แต่ว่าเราเหลือบตาไปเห็น สี่ เอ กับ สี่ บี เอ่อ สี่ ดี นะฮะ มันเป็นสี่เท่า ของ a บวก d โอเคไหมครับ อันนั้นอันนี้น่าจะช่วยเราได้พอสมควร ตัวที่รู้ก็คือ สอง บี ใช่ไหมครับ อันนั้นใส่ลงมา สี่ เอ บวก สี่ ดี มันคือ ผมผมทดต่อไปตรงนี้แล้วกัน สี่ เอ บวก สี่ ดี ก็คือคูณสี่ตลอดทั้งสมการ ก็จะได้สองคูณสี่ได้แปด ซึ่ง สี่ เอ กับ สี่ ดี ปรากฏตรงนี้ด้วย เราก็จะได้แปด สอง บี b คือสามก็เป็นหกใช่ไหมครับ แล้วก็บวก สี่ c เราน่าจะได้ c เพิ่มขึ้นมาเนาะ มีแค่นี้ใช่ไหมฮะ เท่ากับหก หกตัดกันเหลือ ข้างนี้เป็นศูนย์ สี่ c แล้วบวกแปดเท่ากับศูนย์ c ก็เลยเท่ากับ ลบสองนะครับ ก็จะได้ตัวแปร c เพิ่มขึ้นมาเป็นลบสอง เหลืออะไร เมื่อกี้ a กับ d เรายังไม่จบนะฮะ เรามีปัญหาว่าเรายังแยก a กับ d ออกจากกันไม่ได้ มันแค่รู้ว่ารวมกันได้สอง แต่ยังไม่รู้ว่า a เป็นเท่าไหร่ d เป็นเท่าไหร่ ก็ต้องทำอีกรอบหนึ่งนะครับ แทนค่ากันอุตลุดพอสมควร ลองแทนค่า เลขน้อยๆมันไปหมดแล้วอะ เอาสองแล้วกัน x เท่ากับสอง พอ x เท่ากับสองเราต้องทดใหม่นะฮะตรงนี้ พอ x เท่ากับสองปุ๊บ x กำลังสองจะเป็นสี่นะครับ x บวกหนึ่งก็เป็นสามเนาะ <laughs> อูเลขเริ่มเยอะ x กำลังสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า x กำลังสองบวกหนึ่งได้ห้า x บวกหนึ่งแล้วยกกำลังสองนะระวังนะครับระวัง <laughs> ไม่ไม่เท่ากับห้านะครับ x บวกหนึ่งบวกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยยกกำลังสองก็เป็นสามยกกำลังสองได้เก้าจะเห็นว่าแค่ขยับเป็นสองปุ๊บเลขเพิ่มขึ้นบานเลย ทางทางซ้ายได้สี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ พจน์ทางขวาเหลืออะไรบ้าง สิบห้า เอ สิบห้า เอ เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้ b คูณกับห้าก็เป็นบวก ห้า บี นะครับ ซึ่งเดี๋ยว b เป็นสามเราเราเอาออกได้ c x บวก d นะครับ ตอนนี้ c เป็น c ไม่ใช่ c คูณกับ x ก็จะเป็น สอง c นะครับ สอง c แล้วบวก d แล้วคูณกับเก้า เรากระจายเลยดีไหม ก็จะเป็น สิบแปด c แล้วบวก เก้า d นะครับ สิบห้า เอ บวก ห้า บี บวก สิบแปด ซี แล้วบวก เก้า ดี โอ้ยาวมากเลย อะไรแทนค่าได้บ้าง c เป็นลบสองใช่ไหมครับ c เป็นลบสองตรงนี้เป็นลบสองก็คือคูณด้วยลบสอง b b เป็นสามนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้มันเหลือแต่พจน์ที่เป็นตัวแปรที่ยังเหลืออยู่นะฮะเก้าเท่ากับ สิบห้า เอ ยังไม่รู้ บวก เก้า ดี ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ข้างนี้รู้แล้วบวก สิบห้า แล้วก็ลบ เอ่อ สิบแปด สอง ได้ สามสิบหก เลขเยอะมากเลย จะเห็นว่ามันอยู่ในสูตรคูณแม่สามใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่เพิ่งเห็นเหมือนกัน มันเป็น เก้า สิบห้า แล้วก็ สามสิบหก เอา สาม ตัดได้ตลอด หาร สาม ตลอด สมการนะฮะ คือจะไม่ทำก็ได้แต่เดี๋ยว เราก็ต้องเอาเอาออกอยู่ดีตัวประกอบที่มันมีทุกพจน์เนี่ย เอาสามตัดตลอดเลยก็จะเหลือสามเหลือห้า เหลือสาม เหลือห้าเหมือนกัน แล้วก็ ลบสิบสองนะครับสิบสอง สาม สาม สิบหก ดูดีขึ้นเยอะเลย ฝั่งนี้ได้ลบเจ็ดเอาไปบวกกับสามได้เจ็ด ได้ ห้า เอ บวก สาม ดี นะครับ เราไม่ชอบเอาตัวแปรไว้ทางขวาก็ยกย้ายเส้น เมื่อกี้มันต้องได้สิบสิเจ็ดบวกสามได้สิบใช่ไหมเออดีแล้วที่ลบไป แปลว่าตรงนี้ได้สามบวกเจ็ดได้สิบนะครับ เอาละ ห้า เอ บวก สาม ดี เท่ากับสิบ เมื่อกี้เรามีข้อมูลว่า a บวก d เท่ากับสองใช่ไหมฮะ เอาไงกับชีวิตดี เวลามีแบบนี้ เหลือสองสมการสองตัวแปรนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้และนอกจาก เอามันมาแก้ร่วมกันนะครับก็จะเป็นระบบสมการ เชิงเส้น ซึ่งมีวิธีแก้หลากหลายมากนะครับใคร ใครใครจะทำแบบเมทริกซ์ก็ทำไปนะครับแต่ข้อนี้ไม่ได้ต้องยุ่งยากขนาดนั้นสองตัวแปรเราสามารถ ทำวิธีที่ ง่ายกว่านั้นได้ก็คือทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรบางตัวให้เท่ากันแล้วจับลบกันนะฮะ หรือยกสมการหนึ่งไปใส่ไว้อีกในอีกสมการหนึ่งคือทำ a ให้เท่ากับสองลบ d แล้วเอา a ไปแทนในอีกที่หนึ่ง แบบนั้นก็ได้นะครับเราจะทำแบบที่ แบบที่ผมถนัดกันแล้วกันผมถนัดการ อันนี้ลบเลย ผมถนัดการปรับสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันแล้วมาลบกัน อันนี้เรียกสมการที่หนึ่ง อันนี้เรียกสมการที่สองนะครับสมมุติว่าเราสร้างอันที่สามโดยการ อันที่สามเนี่ยเท่ากับ ห้าเท่าของสมการที่สองนะฮะถ้าผมย้ายมาตรงกลางนิดนึงด้วย มันจะได้มีที่เขียนตรงข้างๆนะครับ อ่ะมันสมมุติว่าผมให้สมการที่สามเนี่ยเท่ากับทุกอย่างเป็นห้าเท่าของสมการที่สองหมดเลย ก็แปลว่าผมเอาห้าคูณทั้งสมการเราก็จะได้ ห้า เอ บวก ห้า ดี เท่ากับสองคูณห้าเป็น สิบ เอ๊ะ มีอะไรประหลาด เทียบหนึ่งกับสามนี่ฮะ ห้า เอ บวก สาม ดี ได้สิบใช่ไหมครับ แล้ว ห้า เอ บวก ห้า ดี ก็ได้สิบ มีอะไรผิดไหม เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไป เป็นไปได้สิเป็นไปได้ถ้า d เป็นศูนย์ใช่ไหม เอา บรรทัดนี้เราเอาสมการที่สามลบกับสมการที่หนึ่ง เอาสามเป็นตัวตั้งนะครับเอาหนึ่งเป็นตัวลบ เราจะได้ ห้า เอ ตัดกันทิ้งนะครับ ห้า ดี ลบ สาม ดี เหลือ สอง ดี สอง ดี แล้วมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น d มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เออ แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็เราก็จะได้ a ตามมาด้วย พอ d เป็น ศูนย์ เอานี้ดีกว่า d เป็น ศูนย์ a ก็จะเท่ากับ สอง ไปเลยนะฮะ ดังนั้นสุดท้าย a b c d เป็นอะไรบ้าง a เป็น สอง d เป็น ศูนย์ b เมื่อกี้เป็น สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ c เท่ากับ ลบสองว่ะ ถ้าจำไม่ผิด c เท่ากับลบสองนะฮะ ดังนั้นฟอร์มของการอินทิเกรตของเราก็จะกลายเป็น ฟังก์ชันของเราก็จะกลายเป็น ดูสิลืมละ ยกลงมาเลยนะฮะ อันนี้ก็จะกลายเป็น Copy ออกมาข้างล่าง ใช้ไปแล้วหนึ่งหน้านะครับ เดี๋ยวอินทิเกรตต้องขึ้นอีกหน้าหนึ่ง a เป็นสอง b เป็นสามนะครับ c เป็นลบสองแต่ d ไม่ต้องเขียนเลยมันหายไปหมดเลยก็จะเป็นลบ สอง x เฉยๆข้างบน ดูน่าจะทำได้ไม่ยากนะฮะ เอาจริงๆถ้าเราลบไอ้ของรุงรังข้างบนนี้ก็น่าจะได้สเปซเพิ่มเนาะ เริ่มเป็นคลิปประเภทที่เราต้องมานั่งจัดการพื้นที่แล้ว <laughs> จริงๆผมควรจะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ เราเขียน A B C D แล้วนะฮะ สามหารตลอดก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อันนี้ แอบนิดนึง โอเค ดูน่าจะทำได้ข้างบนนะครับ ฟังก์ชันที่เหลืออยู่คือก้อนนี้นะฮะ เราเอาไปทำต่อข้างบน แต่ละตัวเป็นอะไรบ้าง พวกที่หน้าตาคุ้นเคยแบบนี้แทบจะเขียนคำตอบได้เลยด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าเราอินทิเกรตทั้งหมดนี้ dx เอาเฉพาะก้อนแรกก่อนนะฮะ อินทิเกรต สอง ส่วน x บวกหนึ่งนะครับ เอา สอง ออก แล้วก็ให้ u เท่ากับ x บวกหนึ่ง เราจะได้อินทิเกรตก้อนนี้กลายเป็น หนึ่ง ส่วน u แล้วก็ du ใช่ไหมครับ ได้ สอง ผลลัพธ์ได้เขียนผลลัพธ์เลย เท่ากับ สอง ล็อกของสิ่งที่อยู่ใน u ก็คือ x บวกหนึ่ง อ่า เห็นมา สี่ห้า รอบแล้วนะฮะ ดังนั้นอัตโนมัติมากนะครับ ก้อนถัดมา สาม ของอินทิเกรต หนึ่ง ส่วน x บวกหนึ่ง แต่คราวนี้กำลังสองบ้าง dx อ่ะ มันจะกลายเป็นไม่ใช่ หนึ่ง ส่วน u แล้ว ถ้าเราให้ข้อนี้เป็น u เป็น x บวกหนึ่งเหมือนเดิม อินทิเกรตมันจะกลายเป็น หนึ่งส่วน u กำลังสองครับ คือ u กำลังลบสองแต่ dx ก็ยังเท่ากับ du เหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น u กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งก็คือลบ u กำลังลบหนึ่งมีสาม u ข้างหน้าเป็นลบสาม u กำลังลบหนึ่งก็คือลบสามส่วน u นั่นเองนะครับ เปลี่ยนแปลงร่างไปเรื่อยลบสามส่วน u u คือ x บวกหนึ่งดังนั้นก้อนนี้ได้ลบสามส่วน x บวกหนึ่งตรงไปตรงมามากๆ ก้อนนี้นะครับ จะเห็นว่าผมไม่ค่อยให้รายละเอียดของการอินทิเกรตเท่าไหร่แล้ว ถ้ามันตรงสูตรหรือว่าใช้การเปลี่ยนตัวแปรแบบแบบที่ไม่ยากนักนะครับ ก้อนที่สามอินทิเกรตลบ สอง x เอาลบสองออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครเห็นถ้าใครเห็นเทคนิคเหมือนผม เอา สอง ไว้กับ x ดีกว่า เอาลบออกอย่างเดียวนะฮะข้างบนเหลือ สอง x เพราะว่า x กำลังสองบวกหนึ่งมาอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยว dx จะมีส่วน สอง x มาตัดกับข้างบนนะฮะ อันนี้ให้ u เท่ากับ ให้ u เท่ากับ x กำลังสองแล้วบวกหนึ่งดังนั้น dx จะเท่ากับ du ส่วน สอง x ถ้าใครไม่ทันค่อยๆเขียนทีละน้อยก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมข้ามๆนะครับ dx จะเท่ากับ du ส่วน สอง x แล้วเดี๋ยวมันจะตัดกันเลย อินทิเกรตตัวนี้จะเป็นกลายเป็นลบอินทิเกรตอ่า สอง x ส่วน u แล้วก็ du ส่วน สอง x แบบนี้ สอง x ก็จะตัดกันเหลืออินทิเกรตลบเหลือลบอินทิเกรต du ส่วน u ก็จะเป็นลบ log ของ u เหมือนกัน u แต่ทีนี้ u เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งโอเคไหมครับ ก็เลยต้องไปอยู่ข้างใน absolute ใน logarithm สรุปได้ สาม ข้อเอ่อได้ได้สามได้ สาม ก้อนย่อยๆ เอามาต่อกันทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอินทิเกรตก้อนนี้ทั้งหมดก็จะได้สอง log absolute x บวกหนึ่งลบสามส่วน x บวกหนึ่งลบ log ของ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วบวกค่าคงที่ จะเห็นว่าเป็นของผสมอีกแล้ว มีลอการิทึมมีเศษส่วนพหุนามด้วยนะครับ แล้วข้างในลอการิทึมก็มีทั้งพจน์ที่เป็น linear และพจน์ที่เป็น quadratic โอเคนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปเช็คกับ Wolfram เอาเองได้นะฮะประมาณนี้ขั้นตอนของข้อนี้ยากตรงที่การแทนค่าเนี่ยมันตัดตัวแปรหายไปจนจนหาคำตอบของตัวแปรพวกนี้ได้ได้เลยทันทีเนี่ยแค่ตัวเดียว ตัวอื่นๆต้องมาใช้กลยุทธ์วิธีแก้สมการเชิงเส้นเอานะครับ ซึ่งถ้าเราโชคไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะเลขมันจะไม่ลงตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างโชคดีนะฮะเลขมันลงตัว อ่า ก็ ก็เลยจะต้องเพิ่มขั้นตอนที่เราแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับโชคดีที่มันเหลือแค่สองตัวแปรที่ต้องแก้พร้อมกัน ก็จะได้ค่า a b c d นะครับข้อนี้มันมันถึงตัว d เนาะ ก็ ก็จะได้คำตอบวิธี integrate ก็จะยังเหมือนเดิมจะเห็นว่าผมข้ามข้ามขั้นตอนของการ integrate ไม่ได้เขียนละเอียดอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการบ้านกัน